บอกว่าฝนจะตกจะตกไม่เห็นมันตกเลยเนี่ย ให้กินข้าวทีไรก็แบบออกกำลังกายทุกทีเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะ วันนี้จอยจะ ไอ้นี่เนาะเก็บไอ้เนี่ยมา ไอ้ เขาเรียกไอ้มะเขือยาวมาจากสวนจ้ะนะจอยก็จะเอามาผัด ผัดใส่หมูสามชั้นจ้ะ จอยก็ได้เตรียมเตรียมน้ำไอ้นี่ไว้ละ น้ำเกลือไว้แล้วเพื่อนๆเอ้ย แช่น้ำเกลือเสร็จก็จะเอาไปลวกจ้ะถึงเอาไปผัดเนาะ จอยเป็นคนชอบกินมะเขือเพื่อนๆ มะเขือยาว มะเขือเปราะ มะเขือ มะเขือพวง บรรดามะเขือชอบจ้ะ ชอบกิน ผักขมขมมะระอะไรเงี้ยจอยก็ชอบ มะระสะเดาจอยก็ชอบนะ ผักลิ้นฟ้าอะไรเงี้ยก็ชอบจ้ะ เนี่ยก็มีแต่ผักในสวนพริกก็พริกจากสวนจ้ะ มันเลยไม่แดงไม่ได้ซื้อพริกมาเนาะ เอาพริกเอาพริกม่วงจ้ะ เอาพริกม่วงที่ว่าแอนดี้เอามาให้ปลูกอะ เอา ใช้แทนพริกขี้หนู พริกขี้หนูของจอยมันยังไม่แดงไง มะเขือเก้าลูกเพื่อนๆ ยังมีอยู่ในสวนอีกเยอะจ้ะ ยังมีอยู่ในในสวนอีกเยอะ จอยก็ เก็บมาเฉพาะอันไหนที่มันสมควรที่จะเก็บอะจ้ะ นี่จ้ะพอน้ำเริ่มเริ่มเดือดก็เอามะเขือที่จอยหั่นเสร็จแล้วล้างน้ำเกลือออก แล้วก็เอามาใส่ในเนี่ยจ้ะต้มอย่างนี้แหละลวกอะเพื่อนๆ นำมาลวกจ้ะ แล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นเพื่อนๆ ลวกเสร็จก็ไปน็อกน้ำเย็น ลูกสาวจอยเขาก็กินได้นะ แต่แบบแต่แอนดี้เขาไม่กินมะเขือ ไม่ค่อยชอบมะเขือแอนดี้อะนะ ลวกพอให้มะเขือเขายุบตัวสักหน่อยจ้ะ ก็จะเอาประมาณนี้จ้ะนะ ไม่ไม่เอาเละกว่านี้จ้ะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ น็อกน้ำเย็นจ้ะทีนี้ แช่น้ำเย็นไว้เขาจะได้สีเขียวหน่อยเนาะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปจ้ะ ผงชูรส น้ำมันหอยจ้ะ ใส่ลงไป รสชาติปรุงตามที่ว่าเพื่อนๆกินเลยนะเพื่อนๆนะ หวานเค็มอะไรก็ทำไปจ้ะ จอยชอบกินรสชาติออกอย่างเงี้ยนะไง ซีอิ๊วขาวจ้ะ ใส่ลงไป เต้าเจี้ยวจ้ะ ใครไม่ชอบเต้าเจี้ยวก็ไม่ต้องใส่นะเพื่อนๆนะ เต็มกระทะเลยเพื่อนๆเอ้ย เห็นไหม ผัดทีเดียวผัดทีละเยอะๆจ้ะ ขี้เกียจทำบ่อยๆ สุกแล้วจ้าเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้จ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีรอบสองค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวกันเพื่อนๆหิวแล้ว อันนี้ก็มาตั้งโชว์เพื่อนๆนะเก็บมาเยอะในตู้เย็นอีก แล้วก็ได้แบ่งเอาไว้ให้พี่ซ้ายด้วยเนี่ย เก็บ เก็บมาให้พี่ซ้ายด้วยจ้ะเนี่ย แล้วก็แบ่งผักเอาไว้พี่ซ้ายเดี๋ยวพี่ซ้ายเขาจะมาเอา แบ่ง แบ่งผักไปให้พี่ซ้ายก็มะเขือ มะเขือตอแหล มะเขือคางกบแล้วก็แตงกวาจ้ะ ส่วนนี้ก็ ลูกพลัมลูกพรุมนี่แหละจ้ะ พรุมพรำนี่แหละ เนี่ย นะในเนี้ยก็เยอะพอสมควรจ้ะต้นเดียวกัน เก็บมาเมื่อเช้านี่ด้วยจ้ะ เอามาให้พี่ทราย อันนี้ก็จะเก็บเอาไว้กินเองในถุงก็ให้พี่ทรายเดี๋ยวพี่ทรายเข้ามาเอาเลิกงานเดี๋ยวพี่เขาก็มาเอาเนาะ จอยก็ไปสวน เก็บผักนี่แหละจ้ะ ผัดมะเขือยาว สไตล์ของจอยเอง พริกม่วงอ่ะเพื่อนๆที่ว่าจอยเคยปลูกอ่ะ เผ็ดนะ มันเผ็ด จอยเอามาตำเนี่ยมาตำแล้วมาผัดใส่เนี่ยมะเขือยาวเนี่ย มันเผ็ดจ้ะ ชอบกินมะเขือไง ผัดหมดเลยเก้าลูกไม่ได้เก็บเอาไว้ เดี๋ยวยามจะกินก็วันหลังก็ค่อยไปเก็บในสวนอีก แล้วก็มะเขือที่เก็บมารอบนี้จอยจะเอาแช่ช่องฟิตไว้จ้ะ มันมีสองวิธีนะเพื่อนๆนะที่จะเอามะเขือแช่ช่องฟิตเอาไปลวกน้ำเอาไปลวกน้ำร้อนนอกน้ำเย็นแล้วก็ เก็บใส่ถุงใส่ในช่องแช่แข็งบางคนก็ เอาแบบสดๆนะหั่นผ่าก่อนผ่าแล้วก็เอาไปแช่น้ำเกลือจ้ะ นะไปแช่น้ำเกลือสักพักหนึ่ง แช่แช่น้ำเกลือเสร็จแล้วก็มาแช่น้ำแข็งนะคือไม่ต้องลวกนะเอามาแช่น้ำแข็ง แล้วก็รอให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็แช่ช่องช่องฟิตเอาไว้กินจ้ะ ผลผลิตนี่แหละที่จอยปลูกปีนี้ได้กินเยอะๆเพื่อนๆมันก็ไม่ต้องไปซื้อเขาอะ แล้วจอยก็ไม่ได้ปลูกขายด้วยนะเพื่อนๆนะไม่ได้แบ่งขายใครทั้งนั้นจะจะเก็บเอาไว้กินช่วงหน้าหนาวเพราะว่าหน้าหนาวอะของมันแพง แล้วจอยก็ไม่ได้มีเวลาที่จะเดินเดินเข้าในตัวเมืองนะขึ้นรถไปในตัวเมืองบ่อยๆ ไม่ใช่เดินเดินทางอะนะพูดถึงไม่ใช่เดินเท้าเปล่าเดินทางอะเพื่อนๆขึ้นรถเมล์ไปในตัวเมืองไม่มีเวลาขนาดนั้นไง ก็เก็บเอาในของในในสวนเรานี่แหละเก็บเอาไว้กินเองหนึ่งมันปลอดภัยด้วยไงเรารู้ว่าเรา ฉีดยาฆ่าแมลงไหมเราใส่ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยนะซื้อเขากินมันก็ธรรมดาต้องเสี่ยงไง เมนูมะเขือยาวนะซุปก็อร่อยเพื่อนๆเอาไปซุปเอาไปยำนะเอาไปไปยำ เอาไปไอ้นี่เอาไปทอดชุบไข่ทอดกินกับน้ำพริกกะปิก็อร่อย แล้วก็ผัดเอาไปแกง เอาไปแกงไอ้นี่แกงเขียวหวานก็อร่อยเพื่อนๆ โทษทีนะถ้าเห็นกินแบบตะกะตะกามนี่ข้าวเช้าจ้ะ เดินไปทำงานตั้งแต่ตีห้า ไปตีห้าเพราะจอยมีกุญแจเปิดโรงเรียนไงนะไม่ต้องไปรอให้ภารโรงเปิดจอยมีกุญแจ แล้วก็จอยก็ไป deep clean ไปทำชั่วโมงทิ้งทิ้งเอาไว้แล้วทีนี้จอยก็เลยวันนี้ก็เลยแบบไปทำแต่เช้าเลยเลิกเร็วเลิกเร็วเสร็จก็ก็ไปเก็บผักในสวนนั่นแหละ ถ้าถ้าไม่เก็บมันจะไอ้นี่จะเพราะว่า ผีเสื้อมันมาวางไข่ทีนี้มันกลายเป็นหนอนเพื่อนๆมันมาเจาะมะเขือยาวจอยอยู่ งวดนี้ได้มะเขือสองโลกว่ามะเขือคางกบนะอันนี้โลกว่าจ้ะ มะเขือยาวโลกว่ามะเขือตัวแหลกก็โลกว่า แต่มะเขือเปราะคางกบเนี่ย สองโลกว่าแตงก็สามโลได้เพื่อนๆสามโลกว่าๆนั่นแหละแตงมันหนักไง มะเขือเทศก็โลกว่าๆพริกก็ไม่ถึงโลหรอก พริกพริกหนุ่มอ่ะ งวดที่สองนะนี่เก็บเนี่ย เนาะ สีสันสดใสสวยงาม มันมีอีกกล่องหนึ่งในตู้เย็นอ่ะมันไม่งอม ถ้าลูกดิบๆอย่างเงี้ยมันจะเปรี้ยวนะเพื่อนๆนะ ต้นเนี้ยจอยไม่ได้ปลูกเองหรอก จอยเก็บที่ทำงานมา ต้นของจอยมันอีกพันหนึ่งมันไม่ใช่ลูกใหญ่อย่างนี้ไงมันไม่ใช่ลูกใหญ่ไม่ใช่ลูกแบบ ทรงรูปไม่ใช่รูปทรงอย่างเงี้ย มันอีกรูปทรงหนึ่ง กลมๆงั้นน่ะ มันจะมีจอยที่จอยชอบมีอยู่สามสายพันธุ์นะสามสายพันธุ์เพื่อนๆจะมีสายพันธุ์นี้แล้วก็สายสายพันธุ์ไอ้สีม่วงเข้มอ่ะแล้วก็กรีนเกรดลูกเล็กๆกลมๆอ่ะจ้ะนะ เขาเรียกกรีนเกรดเพราะมันลูกสีเขียวไงหวานอันนั้นหวานฉ่ำเลยเนื้อน้อย เนื้อไม่มากแต่หวานขนาดลูกยังไม่สุกดีเพื่อนๆนะมันเหมือนกับว่ากึ่งๆสุกกึ่งๆดิบอ่ะหวานเจี๊ยบเลยเหมือนก็กินกรอบด้วย
บอกว่าฝนจะตกจะตกไม่เห็นมันตกเลยเนี่ย ให้กินข้าวทีไรก็แบบออกกำลังกายทุกทีเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆจะให้จอยนั่งกินข้าวในบ้านจอยไม่นั่งกินให้ดูหรอกเด้อเพื่อนๆเนาะจะร้อน ร้อนอบอ้าว ครัวเล็ก บ้านเล็ก นั่งกินนะนั่งกินได้แต่จะมาตั้งกล้องถ่ายมันจะถ่ายไม่ได้ไงมันเล็กเกิน เนี่ยเมนูสวรรค์ส่งมาให้ <laughs> เมนูสวรรค์ส่งมาเสียงบอกมันไม่มีสวรรค์อะไรส่งมาหรอกทำเองทุกอย่างเนี่ย ปลูกก็ปลูกเองซื้อพันธุ์ก็ซื้อเองไม่มีสวรรค์ไหนส่งมาให้เราหรอก ทุกอย่างที่ได้กินก็คือ การปลูกเองนี่แหละ การเพาะปลูกเองอยากจะกินอะไรก็ปลูกเองไม่มีสวรรค์ส่งมาหรอกรอให้สวรรค์ส่งมาใส่จะตายไปละป่านนี้จอยอะ จริงไหม ทุกอย่างอะเราทำด้วยด้วยน้ำพักน้ำแรงเราทั้งนั้นอะ อร่อยเพื่อน จะพูดข้าวเต็มปากโทษที บางคนอะผัดใส่หมูหมูสับก็อร่อยใส่พริกเยอะๆใครชอบเผ็ดเยอะๆก็ใส่พริกเยอะๆจอยชอบประมาณนี้แหละ ไม่ต้องเผ็ดมาก ช่วงนี้กินเผ็ดอะไรก็ไม่ค่อยได้ไง จอยจะขอลาแล้วเพื่อนๆเอ้ยโอเคเพื่อนๆคลิปมันจะยาวแล้วเนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ